สวัสดีครับทุกคนฮะพบกับเกม Zelda นะครับแล้วก็คลิปนี้เรามี quest มาแนะนำกันนะครับ รางวัลที่จะได้เนี่ยก็จะเป็นหมวกใบนี้นะครับเอาไว้กันสายฟ้าแต่ว่าเงื่อนไขเนี้ยนะครับจะต้องผ่าน quest หลักก่อนก็คือช่วยเมืองนี้เมืองนี้ก็คืออ่าเกรูโดนี่นะฮะเมืองนี้เกรูโดนะครับหลังจากที่เราทำภารกิจหลักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกับเจ้าหญิงเจ้าหญิงก็จะบอกว่าเอออยากได้หมวกใบนี้เหรออะไรเงี้ยนะครับเราก็คุยกับนาง
さ
นะฮะ
お
ซึ่งอันนี้ผมก็รับ quest มาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยมันจะเป็น quest ย่อยสี่อันด้วยกันซึ่งเราต้องทำนะครับถึงจะได้หมวกใบนี้มานะฮะ แนะนำว่าต้องทำช่วงกลางวันนะเพราะว่ากลางคืนบางที เอ ไอ มันนอนครับ <laughs> เอ ไอ นอนแล้วรับ quest ไม่ได้อะ ตัวแรกก่อนเลยนี่ฮะอยู่ใกล้ๆเรา
サボった。
เนี่ย
ああ。
ก็
うーん。
เกิดอะไรขึ้นเหรอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันบอกว่ามันจะทำร้าน เครื่องประดับนะฮะต้องการหิน
うーん。うーん。
นะครับหินไฟอ่ะ
ああ。
เนี่ยเอาหินไฟมาทำเครื่องประดับ โอเค
うーん。
เนี่ยก็หิน นะครับเออเมื่อกี้ลืมบอกชื่อ quest นะ อันนี้จะเป็น quest ที่จะได้หมวกนะครับส่วนเมื่อกี้นี้ quest ล่าสุดที่ขึ้นมาก็คืออันนี้นะครับโอเคทีนี้หินที่มันจะเอาใช่ไหม ก็คือชิ้น ชิ้นนี้นะครับนี่อันนี้สิบชิ้นก็ให้นางไป
ああ。うーん。うん？
ไม่ต้องตกใจ <laughs> ฉันให้เอาไป
まあ。
เออเอาไป โอเคฮะ
うん、うん。
แล้วมันก็ถามเราว่าเออเราอะอยากได้เครื่องประดับอะไรหรือเปล่านะฮะก็จะมีเป็นพวกสร้อยคอสองอันแรกเป็นสร้อยคอรูปี้ แล้วก็ไซฟานะฮะอีกอันนึงจะเป็นต้มหูนะฮะ เอาอันนี้ก็แล้วกัน อะไรก็ได้ครับ <laughs> มันทำเป็นตอบแทนเรา เสร็จแล้วอ่ารับไปนะฮะ อ๋อการความร้อนนะฮะโอเค <laughs> ตกใจ โอเคจุดหมายต่อไปฮะ ด้านขวาไอเด็กคนนี้ปะ
あ？
อ่าใช่เอ๊ะใช่ปะไม่ใช่เหรอ อ๋อ รู้ว่ามันกำลังวิ่งมา เนี่ย เดี๋ยวมันจะยืนตรงนี้ เนี่ย ร้องไห้ละ
ああ。
โอเค ก็เหมือนแบบว่ามีของโดนขโมยไปมั้ง โอเค ผู้ร้ายคือใครนะฮะเนี่ย
あ。
เกิดอะไรขึ้น โอเคฮะ ก็ปีนข้างบนเลยฮะ เราจะเห็นว่ามีเปลือกแตงโมมานี่ฮะ โอเค เดินตามสายน้ำน่าจะใช่ป่าวะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขึ้นมาดูก่อน เนี่ยมันมีเปลือกแตงโม อ๋อ นี่ไงอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เห็นละ เห็นละ นี่ฮะ ไอ้ขโมย <laughs> มันขโมยของของเด็กเมื่อกี้ โอเค เนี่ย
はあ。
อะไร มีธุระอะไรกับฉันเหรอ เอ๊ะ มาแอบฉัน มาแอบดูฉันกินเหรอ ไปทางนู้นเลยไป อ่า เฮ้ย เล่าไปฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
え？
เอ๊ะ โกมิ ขยะ จีซ่าวะ อ๋อ ก็คือประมาณว่าไอเนี่ย มันกินแล้วมันทิ้งขยะลงไปมั้ง แล้วก็ไปทำลายของเด็กคนนั้นนะฮะ <laughs> อยู่ๆมาพูดแบบนี้ฉันก็
うん？
อ่ะ ซนน่ะเมน อย่ามองแบบนั้นสิ อ่ะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แต่ก็ต้องขอแลกเปลี่ยนหนึ่งอย่าง ฉันอยากจะกินสตรอเบอรี่ โอเคฮะ มันอยากได้สตรอเบอรี่ อ่ะ เข้าใจแล้ว
うん。うーん。
โอเคฮะ
うーん。
เอาสตรอเบอรี่ให้นาง สิบชิ้นนะฮะ สตรอเบอรี่ก็น่าจะดูออกอยู่แล้วเนอะ <laughs> อันนี้ไง สตรอเบอรี่ อิจิโกะนะครับ สิบชิ้น อ่ะ
ああ。うん？
โอเค ให้ไป โอ้โหอร่อยจังเลย
<laughs>
เนี่ยเหรอ สตรอเบอรี่ ไม่เคยกินเลยนะฮะ เกิดมา <laughs>
<laughs> うーん。
โอเค ผ่านแล้ว แล้วก็กลับไปคุยกับเด็กนะฮะ เออ ตรงนี้ก็มี quest นะ เดี๋ยว ไล่ ไล่ทีละอันก่อน <laughs> ใจเย็นๆ ไอ้คนเมื่อกี้ป่ะ ไอ้คนเมื่อกี้นี่หว่า
さ <chuckles>
<laughs>
うん。
มันลงมานั่งข้างล่างแล้ว ไปคุยกับเด็กฮะ โอเค ได้แตงโมคืนมาลูกหนึ่ง คุ้มไหมเนี่ย อ่ะ ต่อไปฮะ ด้านขวา
サボった。はあ。うん。
อ๋อ ตัวนี้มันอยากได้ไอเทมจากหนอนยักษ์นะครับ ไอหนอนยักษ์ที่ผมมีทำคลิปวิธีสู้กับมันไปแล้วนะฮะ ก็คือมันจะเอาไอเทม คล้ายๆหัวใจ อันนี้ อ่ะ เนี่ยมีอยู่สองชิ้นพอดีเลยนะฮะ เนี่ยสีเขียวอันนี้นะฮะ โอเค ให้มันไป โอเค ตอบแทนด้วยการให้เงินเรา แล้วก็คนสุดท้ายครับ นี่ฮะ
な、お、おお、うん。ああ。な、
มันพูดถึงทหารคนหนึ่งฮะ ไปสู้ข้างนอกแล้วก็ยังไม่กลับมา ก็คือเหมือนแบบให้เราไปหา โอเค ทหารมันจะอยู่ตรง ใกล้ๆศาลเจ้า ฮาวาไคนะฮะ จะเป็น ไอเนี่ย ตรงเนี้ยที่ว่าเป็นเขาเรียกว่าฟ็อกซิล <laughs> ตรงนี้ฮะ อ่ะ วาร์ปไปเลยก็แล้วกัน โอเค น่าจะอยู่ส่วนหัวนะฮะ ส่วนหัว อ่ะ นั่นไงเจอละ ไอ้นี่มันจะเอาทุเรียนฮะ เราก็ให้ทุเรียนเข้าไป
うん。ああ。
อ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า
うん。
ฉันอยากได้ทุเรียน <laughs> ทุเรียน ทุเรียน อ่ะ ให้ไปฮะ ทุเรียน ทุเรียนก็ไปเก็บตามสวนได้เลยนะฮะ <laughs> โอเค รอดแล้ว โอเค กลับไปรายงาน กระโดดเข้าไปเลยกันแล้วกันขี้เกียจวิ่งแล้ว โอเครายงานครับ
おお。
อ่าผ่านแล้วโอเคให้เงินมาร้อยหนึ่งฮะ โอเคต่อไปก็ไปคุย ฮะ
あ。
รายงาน
あ。
<laughs> คุยกับเจ้าหญิงฮะ อ่าโอมาเอะฮาตาไร อ๋อโอเคสิ่งที่นายทำเนี่ยเรารู้หมดแล้วนะอ่านะครับทำให้ ทำให้ประชาชนของเราขอบใจนายมากเลยอ่ะเอานี่ไป ได้แล้วนะฮะเนี่ยกันสายฟ้านะฮะ โอเค ได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ quest มีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ด quest นะฮะทั้งหมดผมทำไปแล้วยี่สิบแปดนะครับก็จะดูว่า quest ไหนมันน่าสนใจได้ item ที่แบบดีๆอะไรเงี้ยนะฮะจะได้เป็นประโยชน์กับตัวผู้เล่นเองนะฮะยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัดจบเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย